ถึงเวลาหรือยังต้องจัดการหมอดูที่ทำให้สังคมตื่นตระหนก มันถึงเวลาหรือยังที่กฎหมายบ้านเมืองจะต้องจัดการ ผมก็จะรอดูว่าคนพูดแบบนี้จะรับผิดชอบไหม ไม่ต้องห่วง ผมจะตามกระซิบเยอะเหลือเกินเดี๋ยวกระซิบนู่นเดี๋ยวกระซิบนี่ไม่กระซิบดวงตัวเองบ้างเหรอวะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะให้ฟังจากปากผู้ที่อยู่ศูนย์อพยพ ถึงหมอดูแบบนี้ว่ามันไร้ความรับผิดชอบขนาดไหนไอ้นี่มันไม่รู้กาลเทศะ เป็นไปได้ยังไงผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองพร้อมใจกันด่าอีหมอดูอะไม่เป็นไปได้ยังไง วันนี้ผมเห็นหลายท่านพูดถึงนะอาเรวัตกลิ่นเกษรก็พูดถึง มีใครอ่ะนักกฎหมายหลายๆคนกำลังพูดถึงว่า ถึงเวลาหรือยังต้องจัดการหมอดูที่ทำให้สังคมตื่นตระหนก ขวัญกำลังใจพ่อแม่พี่น้องของทหารที่เขาเวลาเห็นพวกเนี้ยเห็นหมอดูพูดแบบเนี้ยแล้วมันไม่รับผิดชอบกับสังคมมันถึงเวลาหรือยังที่กฎหมายบ้านเมืองจะต้องจัดการ เรากำลังร่วมแรงร่วมใจส่งกำลังใจให้ขวัญกำลังใจกับคนที่ทำงานแต่ก็มีบางคนพยายามจะออกมาทำลายขวัญกำลังใจ แน่นอนคนก็จะต้องถามกลับอ้าวแล้วสื่อไปแหย่ไมค์ถามทำไม อันเนี้ยสื่อผมว่าก็ต้องอธิบายสื่ออาจไม่รู้ถ้าสื่ออาจจะบอกว่าก็เขาเป็นคนมีชื่อเสียง อ่ะผมก็เข้าใจนะอย่างวันนี้ถ้าดูช่วงผมจะเห็นเลยว่าผมไม่เอาคำทำนายพวกนี้มาออกเลยเพราะผมมองว่ามันไร้ประโยชน์ ถามผมนะช่วงผมช่วงอื่นผมไม่รู้ ถ้าถามผมช่วงผมผมไม่เอามาออกและคิดว่ามันไม่มีประโยชน์อะไรกับสังคมแต่ถ้าจะต้องดำเนินคดีกับคนประเภทนี้ที่ทำให้สังคมตื่นตระหนกทหารครอบครัวเขาเสียขวัญกำลังใจ ผมต้องนำเสนอเพราะผมรู้สึกว่ามันมากเกินขอบเขตเกินไปแล้ว นี่นักกฎหมายหลายคนนะวันนี้กำลังเตรียมจะ ไปยื่นเรื่องเดี๋ยวรอติดตามแล้วกัน ไม่มีอคติกับเขาด้วยนะแต่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันเยอะเกินไปไหมอ่ะถามท่านก็ได้อ่ะ 14,000 กว่าคนที่กำลังนั่งดูอยู่เนี่ยท่านว่ามันเยอะเกินไปไหม บางคนบอกก็แค่คำพูดคำทำนาย เราเข้าใจคนไม่เชื่ออย่างผมเนี่ยไม่เชื่อเลย ผมไม่รู้สึกอะไรแต่คุณต้องเข้าใจว่าสังคมไทย ผมไม่ได้ห่วงชาวบ้านที่แบบเขาฟังนะแต่ผมห่วงหัวอกพ่อแม่ทหารที่เวลาเขาได้ยินเขาได้ฟัง เขาจะรู้สึกยังไงลูกเขากำลังไปทำเพื่อประเทศแต่มันมีใครก็ไม่รู้ซึ่งมันก็พิสูจน์ไม่ได้ด้วย แล้วก็มีคนไปให้แสงมันตลอด พูดไปแต่ก็เยอะอีก เดี๋ยวรอดูเห็นบอกว่าจะมีนักกฎหมายเตรียมจะไปเอาผิดเนี่ยนะฮะ แล้วรู้สึกจะออกนักกฎหมายจะออกมากันเยอะแล้วด้วยตอนนี้ แน่จริงอะ บอกมาเลยที่มันตรงๆไม่ใช่อ้อมจักรวาล คือท่านเห็นใช่ไหมอ้อมจักรวาลหรือแม้แต่อาจารย์โหราศาสตร์บางท่าน คุณผู้ชมสังเกตไหมท่านไม่ออกมาพูดนะเพราะท่านรู้ว่านี่คือภาวะที่บางเรื่องมันไม่ควรจะพูดเพราะมันทำให้พ่อแม่พี่น้องทหารเขารู้สึกตื่นตระหนก คือมุมหนึ่งก็ต้องยอมรับมันก็คงต้อง <laughs> หลายคนบอกก็ต้องโทษสื่อด้วยอะ แต่ถ้าถามผมผมไม่ได้เอามาออกเลยนะคุณผู้ชมดูได้ ช่วงผมนะไม่เอามาออกเลยแล้วผมก็บอกกับนักข่าวว่าไม่ต้องเอามาออกด้วยเพราะผมรู้สึกว่ามันไร้สาระ และเดี๋ยววันนี้เข้าใจว่าไอซ์คงจะต้องออกว่านักกฎหมายเตรียมจะเอาผิด เดี๋ยวรอดูในรายการนะครับผมไม่แน่ใจ แล้วถ้าไม่สังเกตเหรออยู่ๆก็ขายของ คือผมก็เข้าใจนะมันคือการทำมาหากินของคุณแต่การทำมาหากินของคุณมันไม่เหมือนกับอาจารย์โหราศาสตร์โหราศาสตร์มีศึกษามีดวงดาวเคลื่อนย้ายอะไรตามลัคนาอันนี้คืออะไรกระซิบ กระซิบ <laughs> มีบางคนบอกแม่นจริงเนี่ยเขียนรางวัลที่หนึ่งมาเลยแล้วดูที่มันถูกหรือเปล่านี่ล่าสุดเห็นอาจารย์ประวินแกโพสต์เรื่องหมอดูเรื่องหมอดูต้องตามผมบอกเลยว่าอย่าเรียกว่าขยี้นะเรียกว่ามาหาความรับผิดชอบคือมันต้องรับผิดชอบอะผมว่า คือผมยังสงสัยอาจารย์ประวินชัชวาลว่ายังโพสต์เรื่องหมอดูอะคิดดูคือคุณผู้ชมเห็นโพสต์อาจารย์ยังเห็นแล้วทั้งโกรธทั้งโมโหในช่วงเวลาที่ไทยกำลังเผชิญความตึงเครียดบริเวณชายแดนกัมพูชาคำทำนายจากหมอดูตึ๊ดๆอ้างว่าภายใน 1-2 วันจะมีชุดใหญ่เตือนประชาชนให้เตรียมตัวรับไฟกระพริบไม่เพียงแต่สะท้อนสภาพสังคมที่หลงไหลไสยศาสตร์อย่างบ้าบอแต่ยังเป็นการซ้ำเติมสถานการณ์ให้เลวร้ายลงไปอีกคำทำนายลักษณะนี้ไร้ความรับผิดชอบอย่างร้ายแรงเพราะมันไม่ได้ยืนบนหลักฐานหรือข้อมูลใดๆที่ตรวจสอบได้หากแต่ปลุกปั่นความกลัวโดยไม่สนใจผลกระทบทางสังคมและการเมือง ที่น่าเศร้าสื่อกระแสหลักกลับเล่นตามกระแสพยากรณ์นี้โดยไม่ตรวจสอบหรือชี้แจงข้อเท็จจริงยิ่งทำให้สังคมไทยถอยหลัง และถึงเวลาหรือยังที่สังคมไทยควรแยกแยะระหว่างข่าวกับไสยศาสตร์และเรียกร้องให้สื่อมวลชนทำหน้าที่รับผิดชอบหยุดการเป็นกระบอกเสียงให้กับการทำนายที่ไร้สาระและอาจกลายเป็นชนวนของความรุนแรงในโลกแห่งความจริง ผมว่าแกเขียนดีนะอันนี้ขออนุญาตอะไรที่มันเป็นประโยชน์ผมจะรอดูพรุ่งนี้จะมีคนแจ้งความไหม แต่ผมเดานะ ต้องมี <laughs> ต้องมีและผมก็จะรอดูว่าคนพูดแบบนี้จะรับผิดชอบไหมไม่ต้องห่วงผมจะตามเพราะผมรู้สึกว่ามันถึงเวลาแล้วมั้งที่บางทีสังคมไทยเราต้องรู้ว่าบางเรื่อง คุณพูดผมไม่ได้ว่านะแต่บางเรื่องในภาวะแบบนี้ เราคนทำข่าวเราเป็นคนที่เห็นว่าชาวบ้านเขากลัวขนาดไหน ผมว่ามันเกินไปเอางี้ถ้าถามผมเกินไม่ใช่เกินไปน้อยนะเกินไปมากถึงบอกลองไปอ่านผู้จัดการดูหรือไปอ่านเว็บไซต์ต่างๆย้อนคำทำนายผิดมันจะปั๊บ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 ออกมาหมดเลย ก็มีคนถามกระซิบเยอะเหลือเกินเดี๋ยวกระซิบนู่นเดี๋ยวกระซิบนี่ไม่กระซิบดวงตัวเองบ้างเหรอวะ แล้วผมนี่เคยโดน FC เขาด่าด้วยนะผมเคยพูดในตอนจัดรายการแล้วผมก็พูดรู้สึกนะผมพูดอะไรนะจะเอามาออกทำไมนักหนาวะโอ้โหปรากฏมันมีคอมเมนต์อะเวลาตัดข่าวผมก็แบบไปด่านี่ไงไอ้พุทธมันเนี้ย เอ้าก็กูไม่เชื่อ แล้วก็รู้สึกว่ามันไม่มีอะไรรองรับมันผิดกับพวกโหราศาสตร์ที่เขาศึกษามีดวงดาวมีอะไรพวกเนี้ยไอ้นี่คือกระซิบ คนบ้าก็มีเสียงกระซิบนะพูดเราขึ้น <laughs> พูดเราขึ้นคนบ้ามันก็มีกระซิบข้างหูนะอ่ะเห็นใช่ไหม คนบ้ามันยังบอกว่าเทพกระซิบข้างหูเลย คำถามคือ แล้วปกติเหรอทุกวันนี้ปกติเหรอแน่ใจได้ว่าคุณปกติ คนบ้ามันก็มีเสียงกระซิบ แล้วคุณมีเสียงกระซิบอีกตาม ยังไงก็ต้องตาม พุทธอภิวรรณจะตามเรื่องนี้ให้จะดูว่าคุณจะรับผิดชอบยังไงผมไม่ได้โกรธเขาด้วยนะแต่ผมรู้สึกว่า สิ่งเหล่านี้ครอบครัวของคนที่เขารออยู่ที่ศูนย์อพยพเดี๋ยวพรุ่งนี้จะให้ฟังจากปากผู้ที่อยู่ศูนย์อพยพ ถึงหมอดูแบบนี้ว่ามันไร้ความรับผิดชอบขนาดไหน นี่ผมไม่ได้อคตินะใครที่ดูตามโหราศาสตร์อะไรผมก็ไม่เขาดูแบบเช่นส่วนตัวถูกไหมแต่ไม่ได้ดูในภาวะที่บ้านเมืองกำลังแบบมีปัญหา โทษนะไปแหมผมไม่อยากไปเอ่ยชื่อท่านเลยอาจารย์แต่ ออกมาพูดไหมอาจารย์แต่ละท่านไม่พูดนะเพราะอาจารย์แต่ละท่านเขารู้กาลเทศะไอ้นี่มันไม่รู้กาลเทศะ เป็นไปได้ยังไงผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองพร้อมใจกันด่าอีหมอดูอ่ะไม่ไปได้ยังไง แล้วยังมีคนเชื่ออีกนะผมเห็นคนคอมเมนต์บอกเนี่ยแล้วเขาทายถูก ปวดกระบาล มีกูผมเห็นนะก็เขาเคยทายถูก ให้มันบอกวันที่ลงเซเว่นสิให้มันบอกพิกัดบอกเวลาบอกจุดแล้ว แหม อีกคนกระซิบข้างหูมันไม่บอกเหรอวันนี้ดวงจะเจออะไร เดี๋ยวพูดไปเดี๋ยว FC เขาก็ด่าผมอีกอะ แล้วก็มีให้คนแคปของผมไปแล้วก็ไปด่าอย่างนั้นอย่างนี้บอกตามสบายตามสบายเรียกยอดวิวให้ก็แล้วกันเนี่ยนะถ้าคิดว่าพุทธอภิวรรณพูดเรื่องของคุณแล้วเรียกยอดวิวได้เอาก็ตัดไปคือผมเนี่ยไม่ได้ฟ้องด้วยนะอยากจะว่าอะไรว่าไปเพราะผมถือว่าผมก็ทำหน้าที่ของผมและเดี๋ยวพรุ่งนี้ให้ฟังจากปากคนที่เขา อยู่ในช่วงภาวะที่เขาจิตตกเพราะพวกหมอดูไม่ได้จัดฉากด้วยนะเดี๋ยวจะให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้น มันถึงเวลาที่สังคมต้องช่วยกันและแน่นอนถ้าถามสื่อก็ต้องรับผิดชอบทำไมโหราศาสตร์หลายๆท่านที่มีชื่อเสียงเขาไม่พูด ถูกไหม แล้วเราก็ไปซื้อของ เสร็จแล้วขายอะไร ผ้าอะไร 3,000 แล้วซื้อไหมมีคนซื้ออีกโทษนะถ้าชีวิตแม่งโคตรดีเพราะผ้าไอ้ผ้าผืนหนึ่งเนี่ยนะ ไม่ต้องทำงานแล้วครับ ถูกไหมมันไม่ต้องทำงานแล้วชีวิตนี้ ผูกเสร็จแล้วดวงจะดีจะเกื้อจะหนุนชีวิต ผมก็นั่งฟังนะไม่ผมนั่งฟังนะแล้วก็จะมีคนคอมเมนต์อะใช้แล้วดีมากเลยใช้แล้วแบบดวงพุ่งเลยใช้แล้วแบบสุดยอดเลยคือผมเนี่ยอยากดูหน้าไอ้พวกนี้มากเลยนะผมนี่คลิกเข้าไปดูเลยนะถ้าใครแบบจะเห็นเลยว่าพุทธอภิวรรณแอบมาส่องเพราะผมอยากรู้ เป็นญาติเขาหรือยังไงหรือเขาให้มาเป็นหน้าม้าคือถ้าคุณจะทำมาค้าขายอะโอเคนะผมเข้าใจได้อันนี้บอกก่อนผมเข้าใจแต่พอในภาวะแบบนี้ผมก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ยมันเยอะขึ้นเรื่อยๆนะผมรู้สึกเยอะตั้งแต่เดี๋ยวน้ำเดี๋ยวแผ่นดินไหว เฮ้ยนี่ชีวิตคนแล้วนะนี่คือชีวิตนี่คือ แม่ผมอยากให้ฟัง คุณผู้ชมคิดว่าทหารเขาไม่กลัว ทหารเนี่ยเขาต้องหาเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจเขาได้นึกออกไหมแล้วอยู่ๆกำลังจะต้องไปเผชิญอ้าวปรากฏใครวะมันมาบอกว่าเดี๋ยวจะเกิดเรื่องเกิดราวแบบนี้ ท่านว่าขวัญกำลังใจเขาเป็นไงผมว่าจริงนะกองทัพเนี่ยแหมพูดไปจะหาว่าไปยุให้กองทัพจัดการหมอดูผมว่าตำรวจกับกองทัพอะ ทำมั่งก็ได้นะผมว่าแล้วจะมีคนสนับสนุนท่านอีกเยอะเลยแล้วต่อไปนี้หมอดูมันจะได้ระวังปากกันมากขึ้นผมเห็นครูบาอาจารย์โหราศาสตร์เขายังรู้วิธีการพูดนึกออกไหมต่อไปไม่ต้องมีกรมอุตุแล้วครับคุณผู้ชมฮะถูกไหม ต่อไปไม่ต้องทำงานแล้วครับเอาผ้ามาผูกอย่างเงี้ยแล้วแบบเฮงปังรุ่งฝากตำรวจหน่อยนะครับสื่อผมว่าเขาพยายามทำเต็มที่แล้วแหละอย่างให้ผมเนี่ยเปิดหน้าออกมาเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องมีลูกศิษย์เข้ามาด่าผมอีกเนี่ยนะฮะ แต่ไม่เป็นไร ไม่ได้กลัวอยู่แล้ว แล้วถ้าตัดคลิปไปนะ แล้วไปให้ลูกศิษย์ด่านะ ตัดไปให้ครบด้วยนะ พูดตั้งแต่ต้นจนจบนะ อย่าตัดแบบตัดช่วงเป็นช่วงเป็นช่วงนะ ไม่งั้น ตามจนกระทั่ง สุดติ่งเลยนะ บอกไว้ก่อน ใครตัดคลิปไม่จบนะ กระซิบกระซิบเนี่ยกระซิบบอกมันด้วยนะ ว่าพรุ่งนี้พุทธอภิวรรณกับทีมข่าวตามสุดติ่งกระซิบบอกยังกระซิบข้างหูยังกระซิบไปบอกข้างหูยัง แล้วบอกด้วยนะเดี๋ยวจะมีนักกฎหมายตามจนสุดติ่งอีกนะ แล้วเดี๋ยวบอกด้วยนะ จะมีตำรวจบางคนตามเธอสุดติ่งอีกนะกระซิบบอกข้างหูด้วยนะ ถ้าไม่มีกระซิบตอนนี้เอาคลิปไอ้พุทธไปเปิดให้ฟัง ประมาณนี้แหละไม่ได้โกรธกันด้วยนะ ผมบอกก่อน คือคุณทำมาหากินเรื่องของคุณแต่ภาวะแบบนี้ ขนาดนักวิชาการยังพูดอะ